สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นดาวโจนส์จ้าดาวโจนส์รอบปกติจ้า แนวทางวันที่ 28 เดือน5พฤษภาคม 2568จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติค่ำคืนนี้แอดจอยทำคลิปไปรอบหนึ่งแต่ว่าเขียนวันที่ผิดจ้ะก็เลยสิมาแก้ไขให้ใหม่นิดหนึ่งจ้ะ เพราะว่าหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮานี่ออกพ้นตี 3ตี 4เนาะถ้าพ้นตี 3ตี 4ก็ต้องเป็นวันที่ 28เนาะจ้าแอดจอยไปเขียนวันที่ 27จ้ะก็เลยสิมาขอแก้ไขวันที่สักนิดหนึ่งจ้ะตามจริงนี่วันที่ 27 ก็อาจสิถืออยู่เนาะ แอดมินบางคนบางช่องก็อาจสิเขียนวันที่ 27เนาะจ้ะแต่ว่าแอดจอยสิบ่เขียนวันที่ 27สิเขียนเป็นวันที่ 28จ้ะเพราะว่าพ้นออก ตี 3ตี 4เนาะจ้ะสำหรับดาวโจนส์ของเฮาเนาะบ่อยากเขียนให้ตัวเองงงจ้ะ ก็เลยมาขอแก้ไขสักนิดหนึ่งจ้ะถือว่าน่าสิถืออยู่เนาะ ปิดไปแบบ วันเสาร์วันอาทิตย์ปิดไปวันธรรมดาก็มาปิดไปอีกเนาะค่ำคืนของวันจันทร์เนาะจ้ะวันที่ 26 27เนาะ ก็รู้สึกว่าสิงงๆอยู่นิดหนึ่งแต่คิดว่าวันที่ 28น่าสิถืออยู่เนาะถ้าเกิดว่าเขียนบ่ให้ ตัวเองแบบว่า งงเนาะจ้ะขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะจ้ะแอดจอยทำคลิปไปรอบหนึ่งกะสิมาขอสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะจ้ะไปแบบนี้ละกันเนาะถ้าเขียนใหม่ก็สิได้ตัวเดิมแถมเปลืองหน้ากระดาษอีกเนาะบ่อาคารเนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์คนที่ 28 เดือน5มื้อนี่จ้ะมาเบิ่งผลวันที่ 24 กันก่อนจ้ะสำหรับแนวทาง ของเฮาที่ผ่านมาจ้ะ สำหรับวันที่ 24 อาทิตย์ที่ผ่านมาจะหุ้นดาวโจนส์ของเฮาให้เด่น 2 กับ 3 ผลเข้ามาจาก307ล่าง 02 โอ้โห 0 บน 0 ล่าง 0 ดักบนดักล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับ 2 ตัวล่าง 02 ของแนวทางของเฮาเขาเด่น 2 วิ่งลูด 2 จะใส่วิ่งใส่ลูดยิบจับ 2 ไปวิ่งไปลูดได้ล่างจะ 02ตัวประกบคู่พลาดไปเนาะ0บน0ล่างกันเลยทีเดียวของเฮามี 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 มา 02เนาะจ้ะ27 เข้ามา 07สำหรับบนเนาะ สำหรับแนวทางหุ้น นี่หุ้นดาวโจนส์ของเฮาจะที่ผ่านมาเขาเด่น2รูด2จะใส่วิ่งใส่รูดยิบจับ2ไปวิ่งไปรูดกับบ่พลาดจ้ะอาทิตย์ที่แล้วถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับหุ้นดาวโจนส์ของเฮาเนาะจ้ะสำหรับวันที่ 28 ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮามื้อนี้สิมาให้ตามสูตรหรือบ่รอรุ่นจ้ะ จะได้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักอย่างตามบ่มีตัวมักตัวชอบบ่มีตัวถูกใจนี่ก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ แนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการ คำนวณเท่านั้นเนาะ สำหรับวันที่ 28 เดือน 5 นี่นะสิเขียนวันถึงอยู่เนาะถ้าเขียนบ่ให้ตัวเองงงก็คือวันที่ 28นะสิถึงอยู่เนาะ สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ค่อนข้างอันตรายอยู่นิดหนึ่งเนาะฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะเพราะว่าได้เด่น 0 กับ 1 วิ่งลูดจะไซวิ่งไซลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้ะวันที่ 24 ที่ผ่านมานี่0นี่บน0บน0ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ02 กับ 07เนาะจ้ะ0ดักบนดักล่างวันที่ 28 มื้อนี้ถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์เนาะปิดไปต่อเนื่องเลยเนาะจะสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะ0 4ยังอยู่หรือบ่1 4มาให้หรือบ่อันนี้ก็วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจะเด่นต่ำคักเนาะมื้อนี้0กับ1งวดก่อนกับ0บน0ล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเด่น0วิรุธ0จะตัวประกบคู่มี 01 03 04 05 06จ้าเด่น0วิรุธ0สำหรับเด่น1วิรุธ1ไอ้จอยจับ13 14 15 16แล้วกัน12จ้า สำหรับแนวทางของแอนจอยวันที่28หุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้0โซนจะถ้าเอาผลของที่24ที่ผ่านมาเนาะ30702มาคำนวณหาเลขเด่นวันที่28มื้อนี้ก็คือได้ ตัวนี้เลย0โซน1โซนไปทางเลขเบิ้ลอยู่เด้อจ้ะเพราะ0โซน1โซนถ้าเบิ้ลสีมาก็ขอให้เป็นเบิ้ลเลขเด่นเฮามาละกันเนาะ00กับ11เนาะจ้ะ สายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะถ้ามักถ้าชอบมันจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้ะโอ้มื้อนี้เด่นต่ำคักเนาะ สำหรับตัวเน้นจ้ะเด่น0รูด0เน้น01กับ06สำหรับเด่น1รูด1เน้น15กับ16จ้ะตัวที่ระบายสีลงไปจ้ะสำหรับ00 11เบอร์เลขเด่นมื้อนี้ขอเน้นไป11จ้ะ00ก็มักอยู่เด้อจ้ะ สำหรับตัวประกบคู่ ของเฮาก็คือตามนี่เลยเนาะโอ้มื้อนี้ก็ยัง0โซน 0โซนอยู่เนาะงวดที่แล้วก็โอ้โห0มาบนมาล่างกันเลยทีเดียวจ้ะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะตามที่อธิบายไปในต้นคลิปเลยเนาะจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะถือว่าเป็นวันแรกของสัปดาห์เราจะค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันเนาะแนวทางมีข่าวมีรูดเราจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามจ้าสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า